อ่ะต้องขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infestation กับผมสตีฟล็อกแปดตำนานนะครับวันนี้เข้าเนื้อหาไวๆนะครับเราจะมาทดสอบนะครับว่าสกาฟ้านะฮะกับสกาไข่เนี่ยต่างกันยังไงส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับซึ่งสกาฟ้าเนี่ยในตลาดทั่วๆไปนะฮะมันจะมีราคาที่แพงกว่าสกาไข่เนี่ยราวๆสามเท่าเลยทีเดียวพูดง่ายๆว่าซื้อสกาไข่สามกระบอกซื้อสกาฟ้าได้แค่กระบอกเดียวนะฮะถ้าเป็นตัวเงินจำนวนเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูกันว่าสกาฟ้าเนี่ยมันคุ้มค่าต่อการเสียเงินถึงสามเท่าเพื่อที่จะอัปเกรดจากสกาไข่เป็นสกาฟ้าหรือไม่ stat ต่างๆต่างกันมากน้อยแค่ไหนและดีมากน้อยแค่ไหนและเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆอย่างไรนะครับผมหรือว่าสกาไข่เนี่ยในสถานการณ์หรือ situation บางอย่างเนี่ยจะเหมาะมากกว่าสกาฟ้าหรือไม่นะฮะเช่นการชาร์จการเคาะหรือการอะไรต่างๆระยะต่างๆนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบกันให้เห็นกันโดยทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะจะเริ่มจาก damage ก่อนโดยปกติเนี่ยสกาฟ้าหรือสกาไข่มันจะเป็นปืนลง war clan กันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะไม่มีใครนอกจากเซตเติมเนาะที่ไม่ใส่เกราะเหล็กหรือหมวกเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะยิงเข้าเกราะเหล็กและหมวกเหล็กตัวอะไรแบบนี้เลยนะฮะแล้วเรามาดู damage กันว่าประมาณเท่าไหร่เนาะมาโอเคครับเริ่มจากสกาไข่ก่อนเลยยิงตัวนะฮะที่เกราะเหล็กนะครับว่าจะ damage เท่าไหร่ อ่านี้ยิงตัวนะฮะเดี๋ยวออกไปดูกันก่อนระยะใกล้จ่อๆนะคุณผู้ชมสกาไข่เนี่ยอยู่ที่ damage สิบสี่ damage ต่อนัดครับผมมาคราวนี้จะเป็นสกาฟ้าบ้างนะครับในระยะเท่ากัน มายิงละเรียบร้อยติดเลือดไหลเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวจะเอาใหม่นะครับจะยิงจนกว่าจะไม่เลือดไหลโอเคและสกาฟ้านะครับ damage อยู่ที่สิบหก damage นะฮะมากกว่ากันสอง damage นะในการเจาะเกราะเหล็กโอเคครับคุณผู้ชมก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่า damage ระยะใกล้เนี่ยสกาไข่กับสกาฟ้าเนี่ยสำหรับผมนะมันค่อนข้างต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปลิดชีพกันเลยนะครับว่าปลิดชีพเนี่ยสกาไข่ใช้กี่นัดสกาฟ้าใช้กี่นัดต่างกันมากหรือเปล่านะฮะให้เดานะน่าจะต่างกันไม่ถึงนัดด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะมาสกาไข่ก่อนเลยครับอันนี้ไอ้ยิงเพื่อปิดชีพนะครับมายิงที่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนัดครับผมแม่สกาไข่ฮะแปดนัดครับเท่า เอ็ม พี ไนน์ เลย เดี๋ยวเรามาดูสกาฟ้านะครับที่ตัวนี่กี่นัดมาพร้อมละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนัดเท่านั้นครับคุณผู้ชมหนึ่งนัดเต็มๆฮะโอเคครับคุณผู้ชมครับสกาฟ้าใช้ปิดชีพเกาะเหล็กเพียงเจ็ดนัดนะครับแล้วก็สกาไข่เนี่ยใช้ปิดชีพที่ตัวเนี่ยแปดนัดนะฮะ gap กันที่หนึ่งนัดครับคุณผู้ชมซึ่งสำหรับผมผมมองว่าคุ้มมากตรงนี้การอัปเกรดจากสกาไข่เป็นสกาฟ้านะฮะใช้ damage น้อยกว่าหนึ่งนัดที่ตัวนะคือค่อนข้างคุ้มฮะยังไม่จบนะครับเราจะทดสอบที่ตัวกันอีกเราจะทดสอบที่ตัวกันอีกนะครับเพื่อความละเอียดเลยแต่รอบนี้เนี่ยมันจะเป็นระยะไกลนะครับผมเราจะมาลองกันที่สกาไข่กันก่อนว่าระยะไกลเนี่ยมันจะ damage เป็นยังไงนะครับ drop มากน้อยเพียงไหนเราจะเอาที่ระยะทำการของมันนะครับมันเป็น Assault Rifle ห้าจุดห้าหก นะฮะซึ่งระยะเนี้ยเนี่ยผมมองมันจะเป็นระยะทำการทั้งสกาทั้งสองสีได้อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมหาเหลี่ยมก่อนเดี๋ยวไอ้แหบมันจะมองไม่เห็นตัวผมซะก่อนอ่ะประมาณนี้ก็สามารถใช้ปิดชีพกันได้อย่างสบายๆครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ระยะนี้แล้วกันเราจะมาดูที่ตัวนะครับว่ายิงโดนตัวสกาไข่สกาฟ้า damage ต่างกันแค่ไหนครับมาที่ตัวเอาเริ่มจากสกาไข่ก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กูยิงดู damage ก่อนดิ
เอาเหรอเอาเหรอ
มึงจะรีบไปไหนแล้วโอ้โหอาจจะฆ่าอย่างเดียวเลยเห็นกูเป็นโจรหน่อยไม่ได้เลยว่าจะเอาอย่างเดียวเนี่ยสกาไข่ครับ
เออ
damage ระยะไกลเท่าไหร่อะมาดูกัน อ่าโอเคอันนี้เนี่ยผมพยากรณ์ไว้ก่อนเลยว่า damage มันเท่าเดิมฮะสิบสี่เท่าเดิมเนี่ยคุณผู้ชม damage เท่าเดิมจริงๆด้วยครับสิบสี่ damage โอเคครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้สกาไข่ระยะที่สิบสี่ damage นะครับซึ่งสกาฟ้าเนี่ยก็ไม่ต้องทดสอบให้มันเสียเวลาเลยนะครับกับการยิงระยะนี้เนี่ยผมมองว่าปืนสกาเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์ในระยะนี้นะครับปกติเวลาเขา war กันหรือว่ายิงกันในสถานการณ์จริงเนี่ยระยะเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะเป็นระยะทำการของปืนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเนี่ยมันก็วัดกันที่ความแม่นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงจะต้องไปไกลกว่านี้อีกสักหน่อยแต่อันนี้ก็เป็นการแสดงประสิทธิภาพให้เห็นครับว่าปืนสกานี่ยิงระยะไกล damage ไม่ drop นะฮะโอ้โหค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวเชียวแต่ตรงนี้นี่ก็ อันนี้เนี่ยมันก็คงจะไกลมากอยู่ <laughs> พอสมควรเอาจริงๆระยะนี้ก็ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับในการ war ก็ถ้าช่วยๆกันเคาะก็ยิงตายได้อยู่นะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างไกลพอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองที่ระยะนี้ครับสกาไข่ที่ตัวฮะมึงจะยิงโดนตัวกูไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าโดนหัวนะอ่ะๆลองดูครับสกาไข่อ้าวเรียบร้อย
โดนดิ ไม่โดนโอ้
อันนี้โดนอะไรกูเห็นมึงโดนหัวขออีกทีขออีกทีเอาตัวนะโดนตัวโอเค อ่าอันนี้โดนตัวครับเลือดไหลนี่ครับคุณผู้ชมแปด damage ครับสกาไข่ระยะไกลต่อไปเป็นสกาฟ้านะครับที่ระยะเท่ากัน อ่ะอันนี้สกาฟ้าแล้วเหรอ
เอ้ยพวกบนเขาสองหนึ่งอ่ะเอาเปล่า
เอ้ย
เจ็ด damage ครับคุณผู้ชมสกาฟ้าแต่ผมคิดว่าสกาไข่มันก็เจ็ด damage เหมือนกันเว้ยคุณผู้ชมเพื่อความชัวร์มาสกาไข่อีกสักรอบเอาแบบไม่ติดเลือดไหลแปด damage ผมคิดว่าเพราะว่ามันติดเลือดไหลเว้ยลองดู อ่ะติดเลือดไหลเอาใหม่หรือว่ามึงยิงโดนหัวกูวะนัดแรกอะโดนหัวหรือเปล่า
ไม่โดน
ไอ้เมื่อกี้โดนขาเอาเอาตัวเอาตัวเอาตัวเลยครับแม่นๆเออ
โดนตัวอย่างเดียวเลย นี่ไง
ไอ้เหี้ยเลือดไหลอีกแล้วเอามึงยิงแบบเลือดไม่ไหลได้ไหมวะ
เอาสกาฟ้ามาดิ
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวกระสุนแป๊บนึง
โอเคเปลี่ยนหัวกระสุนไม่เอาหัวกระสุนแบบเจาะเกาะเลือดไหลอะไม่เอาโอเค
ได้ละ อ่ะไอ้เหี้ยบิน
เอาเอาไอ้เหี้ยมึงมึงมึงยิงยิงหัวกูอีกอะ โอเคอันนี้เลือดไม่ไหลนี่ฮะคุณผู้ชมสกาไข่ไม่เลือดไหลก็เจ็ด damage เท่ากันเป๊ะเลยครับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะยิงเอาชีวิตกันเลยนะครับเราจะเริ่มจากสกาไข่ยิงตัวก่อนอย่าพลาดโดนหัวนะแบบตัวทุกเม็ดอะทำได้ไหม
มาหันโชว์
<laughs> มันพอ
เฮ้ย
มันพอจะเป็นไปได้ไหม
เออเดี๋ยวขอ
มาครับ
test ระยะก่อนได้ปะ
ได้ได้ได้เทระยะ อันนี้ขา เอออันนี้ตัว
มึงต้องเล็งหัว
มาพร้อมละเอาเลย
ไม่เอาครับ
หนึ่งนัด สองนัด สามนัดโอเคตัวตัว สี่
จังว่าไอ้เหี้ย อันหนึ่งนะ
มึงซื้อ scope ดีกว่ามึงซื้อ scope ใส่ดีกว่า
ซื้อแล้ว ผมซื้อให้ใส่แล้ว
แล้วจ้า
ผมซื้อให้ใส่แล้ว
อะไรนะไม่ไม่ได้ยิงนานทำไมนะ
อ่ะ หนึ่ง
เออ
สอง สาม สี่
เฮ้ย
ขาโอ้คุณผู้ชมผมว่าเราเอาเราเอาเจ็ดไปหารร้อยดีกว่า <laughs> เอาจริงๆครับคุณผู้ชมว่าระยะนี้เนี่ยมันได้ผลการทดลองที่แม่นยำเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าปืนมันก็มันหลุดเป้านะครับมันอาจจะมีโดนหัวบ้างโดนขาบ้างนะครับแต่ผมคิดว่านะอันนี้คิดว่าคุณผู้ชมก็ลองไปทดลองกันเพิ่มเติมเอาดูนะฮะถ้าใครมีเพื่อนๆแม่นๆหรือว่าคุณผู้ชมแม่นพอนะก็ลองยิงเพื่อนดูซึ่งหนึ่งร้อยเนี่ยหารเจ็ดนะครับผมมันก็จะอยู่ที่ สิบสี่จุดสองแปดห้าเจ็ด นัด
อ่าอ่าฮะ
เท่ากันถ้าติดเลือดออกเลือดอะไรเนี่ย
ถ้า
damage ถ้าระยะไกลมันเท่ากันการปลิดชีพก็เท่ากันเช่นกันครับ
ตีไปสิบห้านัด
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่สิบสี่จุดสองมันตีเป็นสิบห้านัดไม่ได้
ผมไม่ได้เหรองั้นก็สิบสี่นัด
สิบสี่สิบสี่นัดถ้าติดเลือดออกก็ตายครับ
ตายเลยตายเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้เราจะมายิงที่หัวนะครับมาเดี๋ยวเราลองที่สกาไข่กันก่อนว่าสกาไข่เนี่ยที่หัวนะครับ damage เท่าไหร่ โอเคอันนี้สกาไข่ที่หัวนะสกาไข่ที่หัวยี่สิบสาม damage นะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะครับจะเป็นสกาฟ้าที่หัวในระยะเท่ากันอันนี้หัวเป็นหมวกเหล็กนะฮะคุณผู้ชมยิงเลย โอเคอันนี้ที่หัวครับสกาฟ้าที่หัวสกาฟ้ายี่สิบหก damage ครับคุณผู้ชมนี่ครับคุณผู้ชมเป็นข้อพิสูจน์ว่าสกาฟ้าเนี่ยมันแรงกว่าสกาไข่สอง damage ไม่ว่าจะที่ตัวหรือที่หัวก็ตามทีครับสกาไข่เนี่ยยี่สิบสามสกาฟ้ายี่สิบหกต่างกันสาม damage เลยทีเดียวครับสำหรับที่หัวเดี๋ยวคราวนี้นะฮะเราจะมาปลิดชีพกันเลยนะยิงเพื่อปลิดชีพนะครับสกาไข่ที่หัวกับหมวกเหล็กกี่นัดตายครับมา
หนึ่ง
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้านัดครับสกาไข่เมื่อสักครู่สกาไข่รอบนี้สกาฟ้าครับมาที่หัว หนึ่งสองสามสี่นัดครับมา โอ้โหต่างกันเยอะเหมือนกันนะ โอเคครับคุณผู้ชมได้ข้อสรุปแล้วครับสำหรับสกาไข่และสกาฟ้าซึ่งสกาไข่เนี่ยปลิดชีพใช้ห้านัดสกาฟ้าใช้เพียงสี่นัดเท่านั้นที่หัวย้ำว่าชุดเต็มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมนะตรงเนี้ยผ่านนะครับผมคุ้มค่ากับการอัปเกรดจากสกาไข่เป็นสกาฟ้านักแลมาครับคุณผู้ชมในหัวข้อต่อไปนะครับในการเคาะโล่เหล็กนะฮะว่าสกาไข่และสกาฟ้าเนี่ยใช้กระสุนในการเคาะโล่เหล็กจนกว่าจะแตกเนี่ยกี่นัดนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากสกาไข่ก่อนเลยนะครับว่าจะใช้กี่นัดโล่เหล็กนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกนัดครับแหมยังน้อยกว่า เอ็ม พี เก้า นะ <laughs> ต่อไปเป็นสกาฟ้านะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่นัดฮะแม่ห่างกันสองนัดเลยทีเดียวสำหรับผมเนี่ยผมให้ผ่านนะครับผมสำหรับหัวข้อนี้ในการเจาะโล่ครับในหัวข้อต่อไปนะครับเราจะเป็นการ test ใน feeling ในการยิงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะอันนี้ผมจะยิงแบบไม่คุมปืนเลยนะครับ มาเริ่มจากตรงนี้ นี่ฮะคุณผู้ชมอันนี้สกาไข่ อันนี้สกาฟ้านะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยนะฮะในการเกาะกลุ่มของกระสุนเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวอีกสักรอบนะเพื่อความชัดเจน อ่ะหยุดภาพไว้ตรงนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าสกาฟ้าเนี่ยอัตราการเกาะกลุ่มของกระสุนสกาฟ้าเนี่ยการเกาะกลุ่มของกระสุนเนี่ยดีกว่าสกาไข่เพียงเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในการไม่คุมปืนเนี่ยผมคิดว่าสกาฟ้าก็ยังกินนะฮะแต่ก็ยังไม่เห็นผลต่างมากขนาดนั้นนะฮะต่อไปเป็นการยิงแบบคุมปืนนะครับดูซิว่ายิงแบบคุมปืนการเกาะกลุ่มของกระสุนจะเป็นยังไงบ้าง โอ้จริงๆแล้วสกาไข่มันก็เกาะกลุ่มมากนะครับดูสิมันก็ค่อนข้างที่จะเข้ามือมากพอสมควรอยู่แล้วนะฮะสกาไข่ต่อไปสกาฟ้านะครับ สำหรับผมนะอันนี้ feeling ของการยิงแต่ละคนเนี่ยมันจะต่างกันอยู่แล้วครับสำหรับผมผมมองว่าสกาฟ้ากับสกาไข่เนี่ย feeling ในการยิงการคุมปืนเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับจะลองยิงใส่แบบสกาไข่ดูนะครับ แล้วก็สกาฟ้า feeling ในการยิงก็ไม่ต่างกันเช่นกันนะฮะสำหรับ feeling การยิงระยะนี้ต่อไปจะเป็นระยะที่ไกลขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งอาจจะยิงแบบคุมปืนนะครับ โอ้สเปรย์นี่มันเห็นผลต่างชัดเจนเลยนะ
โจเตียวเล่นกูแล้ว พี่บ๊อบ
อ้าว ตายแล้ว
เย้ ยแล้วกูก็เสือกวิ่งเล่นด้วยไง
เอาใหม่ผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้นะครับผมเป็นสกาไข่นะฮะ
อะไรวะ
อ๋อนี่ผมพยายามคุมสุดๆแล้วนะไอ้สกาฟ้า โอ้คุณผู้ชมคือสกาไข่กับสกาฟ้าเนี่ยระยะไกลในการสเปรย์แบบคุมปืนนะตะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการ ไอเด็กเกรียนก่อน จัดการคิงแดนิสความเกาะกลุ่มของกระสุนเนี่ยการสเปรย์ออกไปมาหลุดเป้าเนี่ยคุณผู้ชมสกาไข่เนี่ยมันจะหลุดเป้าออกข้างค่อนข้างมากนะครับส่วนสกาฟ้าเนี่ย pattern คล้ายกันก็จริงแต่เท่าที่คุณผู้ชมนี่อันนี้ภาพ slow นะ pattern ในการยิงเนี่ยมันออกข้างพอเหมือนคล้ายๆกับสกาไข่ก็จริงครับแต่มันกระสุนมันจะเกาะกลุ่มตรงกลางเป้ามากกว่าสกาไข่มากเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงหัวข้อตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะต้องลองไป ทดสอบกันดูนะครับว่า feeling เป็นยังไงบ้างการตัดสินจากความรู้สึกมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองประสบพบเจอด้วยตัวเองกันก่อนแต่สำหรับผมมองว่าตรงจุดนี้เนี่ยคุ้มไหมที่จะอัปเกรดจากสกาไข่เป็นสกาฟ้าตรงจุดนี้ผมให้คุ้มครับผมต่อไปนะฮะจะเป็นการเคาะจากเหลี่ยมนี้นะครับผมเหลี่ยมที่คนเกิดนะฮะเกิดราวๆหินโง่หรือไม่ก็ดินแดงนะครับแล้วเราอยู่ไม้ตั้งตรงนี้ในการเคาะนะครับผมว่า feeling การเคาะระยะนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากสกาไข่กันก่อนมา คนเขาก็จะตั้งโล่นะครับผมแล้วก็ปั๊มยา เนี่ยเขาตั้งโล่แล้วก็ปั๊มยาหนีนะครับผมแล้วก็จะยิงสวนเรามาอ่ะยิงสวนด้วยยิงสวนด้วย นี่นี่นี่เขาก็ยิงสวนเรานะครับผม เราก็จะคุมปืนประมาณนี้นะครับ
ครับ
เฮ้ย
ไปทางเก่งซะแล้วไงไปทางแบบเออเก่งไปขิงไปอะไรเออไปไปไปทางนั้นซะแล้วไง
ไอ้เหี้ย กูขอ ไม่ใช่เลย
เมื่อสักครู่ก็ เห็นแล้วนะครับสกาไข่อ่าต่อไปนะครับจะเป็นสกาฟ้าฮะคุณผู้ชม feeling ในการเคาะนะอ่ะมา อ่าอันนี้ก็จะเป็นการเจาะโล่เอ้ยเชี่ยมันก็ไปทางเก่งไปอะไรไป อันนี้ก็จะตั้งโล่นะครับเขาก็จะยิงสวนมา นี่ประมาณนี้ครับผู้ชม <laughs> นี่ไปเวแบบ
หลักๆก็อะไรนะ
อืมไปเวแบบอืมฝีมือไปก็สกาไข่ก็ของเองสกาฟ้าก็ของพี่มันก็อยู่ที่ว่าใครเล่นมากเล่นน้อยไงมันก็ไปเวนั้นไปเวเก่งไปเวอะไรไปอันนี้เป็น feel คนยิงนะครับคุณผู้ชมนี่สกาฟ้าก็ประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าสกาฟ้าคุมปืนเนี่ยมันจะง่ายกว่าสกาไข่แบบเห็นเห็นเลยครับระยะใกล้เนี่ย
ฝีมือแหละ แบบยิงสวน
feeling การคุมปืนเนี่ยมันอาจจะไม่ต่างกันมากนะครับแต่ถ้าระยะกลางถึงจนมีระยะมากๆขึ้นไปเนี่ยมันจะเห็นความต่างชัดเจนมากๆเลยครับอ่าเมื่อสักครู่นะครับเป็น feeling การอ่าเมื่อสักครู่นะครับเป็น feeling ของคนเคาะนะฮะเดี๋ยวรอบนี้จะเป็น feeling ของคนโดนเคาะบ้างว่ามันจะรู้สึกอร่อยกลมกล่อมกันสักแค่ไหนนะครับ <laughs> ระยะนี้นะครับมาโดนเคาะสกาไข่ครับเริ่มก่อนเลยปึ๊บ นี่นะฮะสกาไข่นะครับ โอ้โห สกาไข่ถ้าเคาะโหดๆนี่โหดเหมือนกันครับคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
แอบเข้า
หนีอย่างเดียวนะหนีอย่างเดียว อ่าเอาผีเข้าแล้วผีเข้านี่ไง ต้องตามหมอผีแล้วผีเข้า นี่นะคุณผู้ชมมา feeling คนโดนเคาะก็ประมาณนี้ครับพอแล้ว โอเค
ฮีโร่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 
ต่อไปเป็นสกาฟ้านะครับคุณผู้ชมว่าโดนเคาะเนี่ยสกาฟ้าคนโดนเคาะนี่จะเด็กๆจะร้องกันระงมขนาดไหนนะมาพร้อมครับนี่ปัดกระสุนเลยปัดกระสุน กระทะกระทะโคเรียคิงปัดกระสุนปัดกระสุน อึ๊บ นี่ไง
ไม่ไม่ไม่โดนเลยเว้ย
เออ ปุ๊บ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 โอ้มันมันอยู่ที่คนจริงๆสุดหล่อ
เฮ้ยหลบเหรอ เฮ้ยสกาฟ้าไม่ไหวว่ะ
มันอยู่ที่คน
แอบแท็กมึง มึงแม่มเขาหน่อยดิ
มันอยู่ที่คนไง
มึงแม่มหน่อยดิแม่มหน่อยดิ
มันอยู่ที่คนไงน้องชาย มันอยู่ที่คนไง มันอยู่ที่คนไงนี่ไงนี่ไงแล้วกูตั้งไง
โอ้โห
แล้วกูตั้งไงแล้วกูตั้งไง นี่ไงมันอยู่ที่คน
ไม่ตั้งขนาดนั้น เอ็ม หนึ่ง ก็เอาไม่ลงหรอก
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด กูยิงโง่กระสุนหมด
นี่เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าไม่ว่าคุณจะเล่นปืนอะไรนะอย่าเคาะโล่ให้มันเยอะเกินไปครับเดี๋ยวกระสุนหมดโอเคครับคุณผู้ชมครับสรุปนะฮะสำหรับสกาไข่กับสกาฟ้าสำหรับผมนะฮะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ทดสอบทดลองนะเพิ่มเงินสามเท่าไอ้เพื่ออัปเกรดจากสกาไข่เป็นสกาฟ้าคุ้มค่ากับการเสียเงินไหมสำหรับผมเนี่ยคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะสำหรับการเสียเงินแต่ว่าใน part นี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เอามาชาร์จยิงด้วยกันนะเพราะว่าปืนสกาเนี่ยโดยมากนะครับมันจะชาร์จดีระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราเอาสกาไข่กับไข่มาชาร์จกันหรือว่าสกาฟ้ากับสกาไข่มาชาร์จกันเนี่ย damage มันต่างครับเพราะฉะนั้นยังไงถ้าฝีมือเท่ากันเนี่ยถือสกาไข่และสกาฟ้านะสกาฟ้า ได้กินอยู่แล้วครับถ้าฝีมือเท่ากันนะเพราะว่า damage มันต่างกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับการอัตราการเกาะกลุ่มของกระสุนเวลาเคาะก็ต่างกันมากเช่นกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมกดคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าผมขาดเหลืออะไรไปหรือตกหล่นอะไรตรงไหนหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรตรงไหนนะครับหรือว่า part หน้าอยากให้เอาปืนอะไรมา battle กับปืนอะไรคุณผู้ชมอยากเห็น strat แบบไหนสามารถกดคอมเมนต์ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสำหรับผมวันนี้สตีฟล็อกแปดในตำนานแล้วก็อนุภาพแล้วก็แหบซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดกลับลาไปในนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บ
อย่าลืมคอมเมนต์ตรงนี้
อ๋อกรา
ตรงนี้ช้า